ผ่าเข่ากำลังจะจะผ่าเข่าเนี่ยกินแคปซูลของเราเนี่ยนะ สิบไม่กี่วันเออเริ่มเดินได้หลังจากนั้นไม่ต้องไปผ่าเข่าเลยสามปีสี่ปี ปัจจุบันนี้คนที่เข้ามาเนี่ยห้าปีแล้ว กำลังต้องเสียเกือบสี่แสนบาทแล้วก็ไม่ได้ผ่าเข่าเลยหลังจากนั้น เพราะอะไร เนื่องจากมันลดอาการอักเสบแล้วลดสารสามตัวนั้นแล้ว สารที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยมีความสามารถคุณสมบัติพิเศษสร้างมวลกระดูกอ่อนขึ้นมาที่กั้นระหว่าง กระดูกสองชิ้นที่มันขัดกัน นะที่มันเสื่อมไปแล้วอ่ะมันถูกสร้างขึ้นมาใหม่ มีความสามารถในการกระตุ้นการสร้างตรงนั้น เพราะถ้าใครอยากสนใจลองถ้าใครเสื่อมไปหมดแล้วกระดูกมันต่อติดไปแล้วกินไปสักสามเดือนไปวัดไปเอ็กซเรย์ใหม่ เราจะพบชั้นของมันขึ้นมาเพราะฉะนั้นจึงไม่มีผู้ใดเลยที่ต้องผ่าเข่าใช้แคปซูลเราแล้วกลับไปผ่าเข่าอีกครั้ง จนกระทั่งปัจจุบันนี้ประสบผลสำเร็จทุกราย ร้อยเปอร์เซ็นต์